เพราะกว่าที่จะ เอ่อเราตั้งหลักตั้งลำได้เนี่ย มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ ผมก็เป็นผู้บอก นักเรียนทุกรูปนะครับว่า เราจะมีวิธีไหนในการกำหนดแล้วก็จำสัญลักษณ์ของคำแปลตปัจจัยซึ่งมันแปลได้หลากหลาย เยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อวานนี้ได้แปลตปัจจัยที่เป็นกัตตุวาจกแล้วก็เป็นวิเศษณะของคนแปลว่าผู้แล้ว คือถ้าเห็นคำว่าผู้แล้ว คำว่าผู้ตัวนี้นี่มันง่าย ง่ายขึ้นมาระดับหนึ่งตรงที่ มันเป็นเครื่องหมายของอะไรฮะ ของ วิเศษณะครับ เป็นเครื่องหมายของวิเศษณะ เอามา ต้องตั้งข้อสังเกตนะครับว่า เวลาเราเจอคำแปลแบบนี้ คือถ้าจะให้เราสังเกตว่าอันนี้คือสัปตะปัจจัยมันทำได้ยากครับ มันทำได้ยาก ฉะนั้นมีอยู่อย่างเดียวก็คือ เราจะต้องนะครับ จะต้องดูคำแปลด้วย นักเรียนในระดับประโยคหนึ่งสองจะเอาบาลีมาวางไว้ตรงข้างหน้าแล้วก็ให้แปลโดยที่ไม่มี หนังสือคู่มือแปลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ทีนี้เมื่อมีคู่มือแปลไม่ใช่ว่ามันจะแปลได้อีกนะ เราก็ต้องใช้เทคนิคเข้าไปช่วยเนี่ยซึ่งผมผมกำลังบอกเทคนิคท่านว่า ต้องสรุปคำแปลของตปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกเนี่ย เมื่อวานนี้ได้ไปสองอันนะคือผู้แล้วกับอันแล้ว ทำยังไงมันถึงแปลว่าอันแล้ว ก็ต้องดูว่าประธานของประโยคนั้นมันต้องเป็น วัตถุเป็นสิ่งของ หรือว่าเป็น นามธรรม คือมีแต่ชื่อ อย่างเช่นอันว่าจิตเนี่ยอันตั้งมั่นแล้วนี่ อันว่าจิตอันตั้งมั่นแล้ว ย่อมเห็นแจ้งซึ่งธรรม คำว่าอันตั้งมั่นแล้วเนี่ยนอกจากใช้เป็นสิ่งของแล้วในนามธรรม นามธรรม คืออะไร ธรรมนูญนามธรรมคืออะไรครับ นามธรรมคืออะไรนามธรรมตรีถึงหรือยัง ขันธ์ห้าถึงหรือยังครับ นะ มีรูปกับนามรูปคืออะไรนามคืออะไรครับ
สิ่งที่มองเห็น
และนามคืออะไรครับ
นามคือ นามคือ
นี่นะธรรมนะ นะธรรม และนามธรรมนี่คืออะไร
ธรรมที่เป็นนาม
แล้วมันเป็นยังไงครับธรรมที่เป็นนาม เอาละเอาคู่มือมาเปิดแล้วครับ ของผมง่ายกว่านะ นี่ครับ นี่ของผมง่ายกว่า อ่า เอา นามธรรมนะ นี่ นามธรรม นี่รูปธรรมนามธรรมอ่า โอ้เปิดง่าย คำว่ารูปธรรมหมายถึงสิ่งต่างๆที่รู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นหรือสัมผัสจากกาย
ใจ
นะ คำว่า นามธรรมนามธรรมหมายถึงสิ่งที่รู้ด้วยใจ แสดงออกให้เห็นอย่างเป็นจริงไม่ได้อย่างเช่นความรักความชังความซื่อสัตย์ความคดโกง เหล่านี้เป็นต้น เข้าใจไหมเนี่ย
ใจครับ
เข้าใจว่ายังไง <laughs> รูปธรรมกับนามธรรมมันคืออะไร
รูปธรรมคือสิ่งที่มองเห็น
ก็ยังตอบเหมือนเดิม <laughs> เอานามธรรม
นามธรรมคือสิ่งที่ ที่รู้ด้วยใจ ที่รู้ด้วยใจไม่อาจมองเห็นได้
เออโอ้สุดยอดสุดยอดนี่นี่นี่ คือสิ่งที่รู้ด้วยใจแต่ไม่อาจมองเห็นได้ เหมือนความโกรธเนี่ยตัวมันยังไงเรายังไม่รู้เลย แต่เราปฏิเสธว่ามันมีไหม ปฏิเสธได้ไหมว่ามันไม่มีไม่ได้นะ นั่นแหละครับก็คือนามธรรม โมโหเนี่ยครับ หรือแม้กระทั่งความโลภหรือความอยาก อยากกินนั่นอยากกินนี่ตัวมันยังไงเรายังไม่รู้เลยครับนั่นก็คือประเภทของนามธรรมฉะนั้นการแปลนามธรรมเนี่ย คือมันรู้ได้ด้วยใจเวลาแปล ควบกับตปัจจัยใช้ ไอ้ตัวอันเนี่ยก็คือสำเนียงเขาเรียกว่าสำเนียงเสียงของวิเศษณะ คือมันเป็นลักษณะของวิเศษณะ มันไม่มีคำแปลครับ มันไม่มีคำบาลีขออภัยมันไม่มีคำบาลีแต่มันมีคำแปลเพราะมันเป็นลักษณะของนามธรรม ใส่เข้ามาให้มันโก้ให้มันหรู และแปลเข้าใจง่าย ถ้าไม่ใส่เข้ามาผิดไหมไม่ผิดครับ แต่เขาใส่ เราจะไม่ใส่ก็ไม่ได้ เป็นความนิยมไป กลายเป็นความนิยมพอเป็นความนิยมตัวนี้มันมันกดดันเราไงฮะมันกดดันเริ่มกดดันเราแล้วว่าโอ้ต้องแปลอย่างนี้ นั่นก็เป็นอันที่สองส่วน อันที่สามเนี่ยตปัจจัยที่เป็นวิเศษณะยังเป็นกรรมวาจกนะเรื่องกรรมวาจกนั้นผมจะได้กล่าวโดยพิสดารข้างหน้าต่อไปอีกครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคง เอาแต่เพียงโดยย่อไปก่อนนะแปลแต่เพียงโดยย่อไปก่อน ตปัจจัยที่เป็นวิเศษณะเป็นกรรมวาจก ก็คงแปลเป็นกรรมวาจกว่า อัน จุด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 แล้วก็แล้ว นี่ไม่ได้ต่อกันนะครับห่างกันนะครับห่างกัน คือต้องมีคำว่าอัน แล้วก็ต้องมีคำว่า แล้ว อันตัวนี้ไม่ใช่อันวิเศษณะนะครับ มันเป็นอันของอนะพิหิตกตา อนะพิหิตกตาคืออะไรเกษดา คืออะไรครับ อนะพิหิตกตาคืออะไร หรือลืมไปแล้วในอาขยาน
คือแต่ยาวิภัตที่แปลว่าอัน
อ๋อนี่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 ของจริงของจริงตติยาวิภัตที่แปลว่าอันเรียกว่าอนะพิหิตกตาเพราะฉะนั้นไอตัวกรรมวาจกนี่มันจะขาดไม่ได้เลยนะครับอนะพิหิตกตาเนี่ย คือตัวไหนที่แปลว่าอันตัวนั้นเรียกว่าอนะพิหิตกตานะครับ เรียกว่าอนะพิหิตกตาคือตัวที่แปลว่าอัน นะ อันตัวนี้ตัวหนึ่งและเป็นอนะพิหิตกตาต้องมี สถานเดียวเท่านั้น นะครับแต่สำเนียงวิเศษณะเนี่ยมันยังไม่มีเนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้ามา ถ้าเป็น คนเขาก็แปลว่าผู้อัน ยิ่งถ้าแปลเป็นนามธรรมอันอัน อ้าวมีสองตัวนะอันสองตัวเพราะอันตัวหนึ่งเป็นอันของ อวิเศษณะและอันตัวหนึ่งเป็นอันของอนัปหิตกตานี่นี่มันยากอย่างนี้พอไปเจอคำแปลแล้วก็ มึนอยู่เหมือนกันนะ อ่ะก็ดูลักษณะของคำแปลนะเดี๋ยวประสบการณ์มันจะช่วยให้เราได้ เข้าใจมากขึ้นนะครับโสเศรษฐีปุถโธอาจิคีนะ ตัวปุถโธตัวเนี้ยเป็นกรรมวาจกนะเป็นวิเศษณะด้วย เป็นกรรมวาจกด้วยเป็นวิเศษณะด้วย ทีนี้ลักษณะการแปลกรรมวาจกเนี่ยโดยมากถ้าเป็นศัพท์วิเศษณะ เขา คือใครไม่รู้นะเขา เขาจะไม่มีตัวอนะพิหิตกตาให้เรา เขาไม่มีให้เราแล้วเราต้องทำยังไงในเมื่อเขาบังคับว่าจะต้องมีแต่เขาไม่มีให้จะต้องทำยังไงครับ ก็จะต้อง ขึ้นมา หรือโยกขึ้นมานะต้องโยกขึ้นมา แล้วขึ้นอะไรมาเราก็ต้อง เวลาแปลก็ต้องขึ้นคำกลางๆว่าปุคคะ เลนะ คือคำกลางๆอันนี้ ก็จะต้องขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาแล้วมันแปลว่าว่ายังไงมันแปลว่า อันบุคคล ทีนี้สำเนียงวิเศษณะเนี่ยประธาน ประธานเป็นคนก็ผู้อันบุคคล มีคำว่าผู้ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็บุคคลตัวหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเป็นกรรมวาจกก็จะต้องขึ้นอนะปหิตกตามา ในกรณีที่เขาไม่มีให้นะ ถ้ามีให้แล้วก็ไม่ต้องขึ้นแต่โดยมากนะอยู่ตรงกลางระหว่างประโยคแบบนี้เนี่ย ยังไงเสียก็ต้องขึ้นมาครับ ก็ต้องขึ้นมา ต้องขึ้นมาอย่างเดียวนะดังนั้นเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่จะแปลต่อไปนี้เนี่ย วิเศษณะตาปัจจัยที่เป็นวิเศษณกรรมวาจกจะต้องขึ้นเองนะครับขึ้นมาเอง นะในประโยคนี้โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น ปุคเลนะปุถโธเวลาแปลก็ต้องอ่านควบด้วย ปุคเลนะปุถโธ ผู้อันบุคคล ถามแล้ว อาจิคีบอกแล้วเป็นประโยคสั้นๆนะครับไม่ได้เอามาเยอะ ผู้อันบุคคลถามแล้ว เวลาแปลต้องโยกขึ้นมาด้วยนะ ทีนี้เรามาดูในตัวอย่างของคำแปล ศัพท์ไหนที่แปลไม่ได้บ้างโดยมากก็จะเป็นสองศัพท์สุดท้ายนะข้อหนึ่ง วุตโต แปลว่าอะไรครับวุตโต
เออ วุฒ
อ่า วุตโต โอ้ฟ้า ฟ้า อ่ะปล่อยเถอะ วุตโตแปลว่าอะไรครับวุตโต กล่าวแล้วนะตัวนี้เป็นกรรมวาจกโยกอะไรขึ้นมาครับโยก ปุคคะเลนะแปลว่าอันบุคคลวุตโต กล่าวแล้วนะแปลว่ากล่าวแล้วนะครับตัวนี้ ทีนี้คำว่าอันบุคคลนั้นน่ะมันมีสำเนียงของวิเศษณะหรือยังมีหรือยังครับ ยังก็ต้องดูประธานว่าประธานตัวนี้ประธานเป็นคนก็ใช้คำว่า ผู้นะครับ คือถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นกรรมวาจกแล้วต้องขึ้นปุคเลนะมานะเท่านี้ ก็ถือว่าเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าจะให้เรารู้ศัพท์ จะให้รู้จะให้เรารู้ศัพท์ทั้งหมดนั้นก็คงเป็นไปได้ยากนะ ปุคเลนะอันบุคคลวุตโต ปุคเลนะวุตโตผู้อันบุคคลกล่าวแล้วใส่คำว่าผู้ตัวหนึ่งนะ ผู้อันบุคคลกล่าวแล้วนิวัติแปลว่าอะไรครับนิวัติ อ่านิวัตินิวัติ
นิวัติ นั่ง นั่ง
นิวัติ กลับแล้ว นิวัตินะแปลว่ากลับแล้วอีอัจฉตนีรัสสะอีเป็นอีนะครับ ข้อสองอิเมพรหมนาคุตตา คุตตา คุตตาแปลว่า เอ่อเหมือนกับคุตโตนั่นแหละคุตโตคุ้มครองทีนี้เราจะต้องแปลตัวอนัปหิตกตามาก็แปลว่าผู้ ผู้อะไรครับ ปุคเลนะปุคเลนะอย่าลืม เพราะมันเป็นกรรมวาจกมันต้องขึ้นอนัปหิตกตามาผู้ อันบุคคลคุ้มครองแล้วนะผู้อันบุคคลคุ้มครองแล้ว วสิงสุครับวสธาตุในความ อยู่นะอยู่แล้ว ข้อสามรักขิตารักขิตารักขิตา รักษานะครับ ขึ้นอนัมหิตกตามาแปลว่า ผู้อันบุคคลรักษาแล้ว ข้อสี่ปุจฉิตาแปลว่าถามขึ้นอนัมหิตกตามาว่าผู้อันบุคคล ถามแล้ว ขึ้นอนัมหิตกตามานะครับ ปสังสิโตปสังสิโตปสังสิโตครับแปลได้บ้าง สรรเสริญนะอันนี้สรรเสริญ ขึ้นบุคเลนะมาแปลว่าผู้อันบุคคลสรรเสริญแล้ว นะคัตฉิคัตฉิไปแล้วนะข้อห้าคัตฉิไปแล้วคันหิงสุแปลว่าอะไรครับ ถือเอาแล้ว มันก็ เหมือนว่าจะแปลได้เหมือนจะเหมือนจะนะมันบางศัพท์มันยังติดตอนนี้มนเขียนใส่ในเอกสารเอานะครับศัพท์ไหนที่ติด อ้าวต่อไปนิมนต์แปลพร้อมกันครับตั้งแต่ประโยคตัวอย่าง ตัวกรรมวาจกตัวนี้ต้องขึ้นนะต้องขึ้นอ่านรวบใส่กันนะปุกเลนะปุถโธ ผู้อันบุคคลถามแล้วอาจิกิบอกแล้ว เอานิมนต์ครับ แปล โสเศรษฐีนะครับตัวอย่างด้วยโสเศรษฐี อันว่า ปุคเลนะปุถโธ ผู้อันบุคคลถามแล้ว อาจิกิ บอกแล้ว ปุคเลนะวุตโต ผู้ อันบุคคลกล่าวแล้ว สวดอยู่ แล้ว สาภิกขุนี ต้องพยายามออกเสียงด้วยตัวเองนะครับอายังอาจริยวันว่าอาจารย์นี้ปุคเลนะบุตโตผู้อันบุคคลกล่าวแล้วนิวัติกลับแล้วอิเมพระมนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ปุคเลนะคุตาผู้อันบุคคลคุ้มครองแล้วว่าสิงสุอยู่แล้วสาภิกขุนีอันว่านางภิกษุณีนั้น ปุคเลนะรักขิตาผู้อันบุคคลรักษาแล้วคันหิงสุถือเอาแล้ว ตากุมาริกายโย อันว่ากุมารีทั้งหลายเหล่านั้น บุคเลนะปุชิตาผู้อันบุคคลถามแล้วอาหังสุกล่าวแล้วนะครับก็คือถ้าเราเข้าใจว่าเออโครงสร้างประโยคมันเป็นอย่างนี้ มันก็จะตัดความงง ลงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเราจะได้ไปแปลในเรื่องของกรรมวาจกอีกทีหนึ่งนะในข้างหน้าโน้นยังมีอยู่